สวัสดีค่ะวิวจาก Channel Point of View ค่ะ กลับมาเป็นตอนที่ สิบห้า แล้วนะคะ ที่วิวจะไปอ่านรามเกียรติ์มาเมาให้ทุกคนฟังค่ะ ซึ่งตอนนี้เราจะเข้าใกล้ความจริงขึ้นนิดนึงแล้วนะ เพราะว่าเราจะกล่าวถึงพ่อของพระรามแล้วค่ะ นั่นก็คือท้าวทศรถนั่นเอง มาดูกันดีกว่าว่าในสมัยก่อนที่พระรามจะเกิดนั้น ท้าวทศรถไปมีวีรกรรมอะไรที่ไหนยังไง ซึ่งจะส่งผลกระทบต่อชีวิตของพระรามอย่างยิ่งยวดในอนาคตนะคะ โอ้โห เช่นเดิมนะคะ หนังสือเล่มที่วิวไปอ่านเพื่อนำมาเมาส์กับทุกคนในวันนี้ก็คือ รามเกียรติ์ฉบับพระราชนิพนธ์ในพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช เล่มเดิมเลยค่ะ เอ๊ะ ก่อนที่เราจะไปฟังเรื่องรามเกียรติ์กันนะคะ คิดว่าวิวจะบอกเหมือนทุกคลิปใช่ไหมคะว่าให้กดปุ่ม subscribe และกดปุ่มกระดิ่งก่อน เปล่าค่ะ วันนี้จะบอกว่าวิวเขียนหนังสือด้วยนะคะ หลายคนอาจจะยังไม่ทราบ มีใครยังไม่ทราบใน channel นี้ด้วยเหรอ เอาเป็นว่าถ้าใครยังไม่ทราบนะคะ วิวเขียนหนังสือค่ะ ชื่อหนังสือวรรณคดีไทยไดเจสต์นะคะ สามารถไปหาซื้อได้ตามลิงก์ด้านล่างเลยค่ะ หรือจริงๆตามร้านหนังสือทั่วไปก็มีนะ แต่บางทีมันอาจจะขาดตลาดบ้างเล็กๆน้อยๆค่ะ จบการขายตรงค่ะ ดังนั้น ถ้าทุกคนพร้อมแล้ว เราไปเมาเรื่องรามเกียรติ์กันดีกว่าค่ะ ไปเลย ถ้าเราจะพูดถึงท้าวทศรถเนี่ย เราก็จะต้องรู้ว่าท้าวทศรถมีเมียทั้งหมด สาม องค์ด้วยกันค่ะ ในวันนี้วิวจะไม่พูดถึงอีก สอง องค์ ซึ่งก็ดูจะไม่มีที่มาที่ไปเท่าไหร่ได้แก่นางเกาสุริยา กับนางสมุทรเทวีนะคะ แต่ว่าวันนี้ค่ะเราจะข้ามไปพูดถึงเมืองอีกเมืองหนึ่งชื่อว่าเมืองกายเกต ซึ่งเมืองไกยเกษเนี่ยนะคะ เป็นที่มาของมเหสีองค์สำคัญองค์หนึ่งของท้าวทศรถเลยค่ะ ที่เมืองไกยเกตก็แน่นอนว่าต้องมีกษัตริย์ชื่อท้าวไกยเกต มีลูกสาวอยู่คนหนึ่งสวยมาก ชื่อว่าไกยเกษี สวยถึงขนาดที่ว่าใครๆก็ต่างมาถึงแล้วก็มาขอนะคะ บอกว่าขอไกยเกษีไปแต่งงานได้ไหมนู่นนี่นั่นนะคะ ซึ่งกษัตริย์ไกยเกตนี่ก็ไม่ยกให้ใครเลยทั้งนั้น บอกว่าแบบลูกสาวฉันออกจะไฮโซเมืองเราก็ออกจะยิ่งใหญ่ ใครมันจะไปคู่ควรกับลูกสาวฉัน ฐานะก็ไม่ได้หน้าตาก็ไม่ผ่าน บารมีก็ไม่มี ไม่ให้ไม่ให้ไม่ยกให้นะคะ ก็เลยเก็บลูกสาวไว้ในเมืองค่ะ จนลูกสาวอายุได้สิบห้า วันหนึ่งนะคะ หลังจากทำงานต่างๆเรียบร้อยแล้ว ท้าวไกยเกตก็ไปนอนค่ะ แล้วก็ฝัน ฝันเป็นเรื่องเป็นราวเลยนะว่าแบบในท้องฟ้ามีพระจันทร์ทรงกลดอยู่ วงกลดของพระจันทร์เนี่ยกว้างใหญ่มาก มีดาวระยิบระยับต่างๆ เข้าไปอยู่ในวงของทรงกลดนั้น ฝันไปฝันมาท้าวไกยเกตตกใจตื่น ปึ๊บ อุ๊ย เราฝัน เราฝันผิดปกติ ไม่ได้แล้ว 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 ฝันผิดปกติอย่างนี้ เป็นคุณคุณจะทำอะไรกันคะ คือถ้าเป็นสมัยนี้ก็คงตีความซื้อหวยแล้วอะไรอย่างนี้ใช่ปะ แต่ไม่ใช่นะคะ ในวรรณคดีเวลาที่ฝันอะไรผิดปกติ จะต้องเรียกโหรหลวงเข้ามาค่ะ แล้วก็มาถามว่า เออ ไอความฝันของฉันเนี่ย มันหมายความว่ายังไงนะคะ ท้าวไกยเกตก็ทำแบบนั้นเลย เรียกโหรหลวงเข้ามา อ่ะ โหรหลวงนี่เมื่อคืนนะข้าฝันว่าแบบนี้ไหนมาฟังฟังฟัง เมาให้ฟังนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ เจ้าคิดว่ามันแปลว่าอะไร เป็นดีหรือเป็นร้ายข้าจะได้เตรียมตัวป้องกันถูกถ้ามันร้ายโหรหลวงนะคะพอได้ยินอย่างนั้นก็แบบเอามาคำนวณนู่นนี่นั่นวุ้ยความฝันของท่านนะเป็นความฝันที่หมายถึงกษัตริย์องค์หนึ่งไม่ใช่ความฝันที่แย่ด้วยเป็นความฝันที่ดีแต่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเกี่ยวยังไงกับท่านนะนะคือในโลกมนุษย์ตอนนี้มีกษัตริย์อยู่องค์หนึ่งซึ่งมีบุญบารมีมากเปรียบเสมือนพระจันทร์ที่ทรงกรดแล้วต่อจากนี้นะกษัตริย์องค์นี้จะมีชื่อเสียงแผ่กระจายไปต่างๆนานาทำให้เหล่าเมืองน้อยใหญ่ก็คือเปรียบกับดาวเล็กๆน้อยๆเนี่ยจะเข้ามาอยู่ในบารมีหมดเลยนะท่านนี่แหละมันเป็นความฝันบอกเหตุว่าจะมีคนยิ่งใหญ่แบบนี้อยู่บนโลกท้าวไกยเกตได้ยินอย่างนั้นนะคะก็แบบเฮ้ยกษัตริย์ที่ไหนอะที่มันจะยิ่งใหญ่ขนาดนี้ไหนไหนไหนเสนาใครได้ข่าวกษัตริย์องค์ไหนมาบ้างเล่าให้ฟังหน่อยนะคะเหล่าเสนาก็บอกโอ้ยท่านไปอยู่ที่ไหนมาเรื่องแบบนี้เนี่ยไม่ต้องฝันหรอกเขาก็รู้กันทั้งบ้านทั้งเมืองแล้วว่ากษัตริย์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในยุคของเราอ่ะคือท้าวอัชบาลท้าวอัชบาลแห่งกรุงอโยธยาท้าวอัชบาลเนี่ยเป็นลูกหลานของท้าวอโนมาตันซึ่งท้าวอโนมาตันเนี่ยมาจากไหนมาจากวงของพระนารายณ์พระนารายณ์สร้างขึ้นมากับมือเลยเป็นกษัตริย์ที่ยิ่งใหญ่มากแล้วท้าวอัชบาลเนี่ยนะเพิ่งไปปราบยักษ์มาด้วยตัดหัวยักษ์เอามาเฝ้าสวนอยู่ท่านไม่ได้ยินข่าวเหรอเขาแซดกันทั้งเมืองแล้วรู้ไว้รู้ไว้พอท้าวไกยเกตได้ยินอย่างนั้นนะคะก็รู้สึกว่าเฮ้ยไม่ได้ละมันมีคนเจ๋งเลเวลนี้ขึ้นมาบนโลกฉันต้องได้รู้จักคือถ้าฉันไม่รู้จักในอนาคตเราอาจจะทะเลาะกันแล้วเดี๋ยวฉันจะซวยได้ดังนั้นไม่ว่าเป็นตายร้ายดีฉันต้องเข้าไปสนิทให้ได้เอ๊จะทำไงดีนะอยากสนิทกับใครสักคนจะทำยังไงดีท้าวไกยเกตนะคะก็เลยไปตกลงกับเมียค่ะบอกว่าอ่ะไหนๆลูกเราก็สวยละใช้ลูกให้เป็นประโยชน์ละกันเอาไปยกให้เขาเลยนี่ไงท้าวอัชบาลน่าจะมีลูกอยู่ใช่ไหมชื่อท้าวทศรถมีเมียหรือเปล่าไม่รู้ไม่แคร์แต่ลูกเราสวยฉันจะเอาลูกของเราเนี่ยไปยกให้เขานะคะว่าแล้วนะคะท้าวไกยเกตก็สั่งคนร่างจดหมายเลยแบบสวัสดีครับพี่อัชบาลน้องเองไกยเกตน้องอยากสนิทด้วยน้องก็เลยส่งลูกสาวมาให้เผื่อว่าพี่จะเอาไปแต่งกับลูกชายพี่รักนะจ๊ะจุบุจุบุไกยเกต นะคะแล้วก็ส่งจดหมายนี้พร้อมไกยเกษีโดยที่ไม่ได้ถามเลยนะว่าเมืองนั้นเขาอยากได้ลูกสาวเธอหรือเปล่าคือถึงเมืองนั้นเมืองนี้จะแย่งกันก็ไม่ได้แปลว่าท้าวทศรถจะอยากแต่งงานกับลูกสาวเธอไงแต่ก็ไม่รู้เหมือนกันส่งไปแล้วส่งไปเลยไม่บอกไม่กล่าวไม่ถามอะไรก่อนนะคะปรากฏว่าพอส่งไปนะคะท้าวอัชบาลก็ตอบรับเป็นอย่างดีต้อนรับอย่างดีทุกสิ่งอย่างเพราะว่าไกยเกษีก็สวยด้วยไงก็เลยส่งให้ลูกนะคะบอกว่าอ่ะลูกพ่อให้เมียนะจ๊ะมีคนส่งมาให้อ่ะเอาไปมีคนส่งของมาฝากทีนี้เราก็ได้เวลาช่างเมืองไกยเกตไปนะคะแล้วก็กลับมาโฟกัสที่เมืองอโยธยาสักทีนะคะที่เมืองอโยธยาค่ะพอลูกเริ่มได้มีเมียเยอะๆมากมายท้าวอัชบาลก็เริ่มรู้สึกว่าโอ้จะว่าไปฉันก็เริ่มแก่แล้วนะ จะปกครองไปจนตายก็กระไรอยู่เอาอย่างนี้ดีกว่าฉันคิดว่าฉันยกสมบัติให้ลูกออกไปบวชออกไปบำเพ็ญบุญบำเพ็ญตบะอะไรต่างๆดีกว่านะคะท้าวอาชบาลก็เลยเรียกลูกเข้ามาบอกว่าอ่ะลูกพ่อจะมอบสมบัติให้นะจ๊ะเอาสมบัติไปแห่ไปปกครองพร้อมกับเมียทั้งสามของลูกเลยจ้าฝั่งท้าวอาชบาลนะคะก็ออกไปบำเพ็ญตบะบำเพ็ญบารมีต่างๆนะคะจนกระทั่งวันหนึ่งค่ะท้าวอาชบาลเนี่ยนั่งรถออกไปเอ๊ะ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 ไปนอกเมืองไปถึงปรากฏว่าเจอนายพรานป่าคนนึงค่ะกำลังไล่จับเนื้อทรายอยู่เนื้อทรายคือกวางอะนะก็เป็นปกติที่นายพรานจะจับกวางแต่บังเอิญวันนี้ท้าวอาชบาลไปเห็นแล้วไปเห็นตอนที่พรานคนนี้จับกวางขึ้นมาแล้วกำลังดิ้นแหละแหละแหละมัดมาอยู่แบกขึ้นหลังมาท้าวอาชบาลเห็นแล้วสงสารเห็นแล้วแบบโอ๊ยกวางน้อยน่าสงสารทำไมถึงจะโดนจับไปเชือดโอ๊ยฉันรับไม่ได้โอ้ทหารทหารมานี่มาข้าสงสารกวางตัวนั้นจังไปเรียกนายพรานมาหน่อยสิทหารนะคะก็วิ่งแถๆๆไปเรียกนายพรานมานายพรานก็แบบ <gasps> ฉันทำอะไรผิดฉันทำอะไรผิดอยู่ดีๆกษัตริย์มาเรียกฉันเกิดอะไรขึ้นฉันทำอะไรผิดฉันล่าสัตว์อยู่ปกติเลยปรากฏว่ามาถึงท้าวชบาลก็แบบนายพรานไม่ต้องตกใจข้าแค่อยากรู้ว่ากวางที่เจ้าจับไปเนี่ยจะจับไปเลี้ยงหรือจะจับไปฆ่านายพรานก็ตอบไปนะคะบอกว่าอ๋อข้าก็เป็นนายพรานจับกวางไปเนี่ยข้าไม่เอาไปเลี้ยงหรอกเลี้ยงตัวเองก็จะตายแล้วที่จับไปอ่ะจะไปฆ่าเอาเนื้อแล้วก็เอาเนื้อมากินเพื่อประทังชีวิตเท่านั้นเลยนะคะท้าวอาชบาลได้ฟังก็แบบโอ๊ยนี่นายพรานข้าสงสารกวางตัวนี้มาก ท่านกินเนื้ออะไรได้บ้างกินเนื้อคนได้ไหมข้าอยากขอปล่อยกวางตัวนี้แล้วเดี๋ยวมาชั่งน้ำหนักกันว่ากวางตัวนี้น้ำหนักเท่าไหร่ถ้าสมมติมันหนักสักห้าสิบโลเท่ากับน้ำหนักข้าก็เดี๋ยวเอาเนื้อข้าไปกินแทนแล้วกัน
เฮ้ย
ไม่ make sense เลยจริงๆตัวเองเป็นพระราชาเอาตังค์ให้นายพรานไปซื้อข้าวกินก็ได้แต่ก็ก็ก็ถือว่าเป็นการทำทานที่ยิ่งใหญ่อะอ่ะมังสาทานอะความไม่ make sense ของเรื่องนี้ประการที่สองนะคะคือนายพรานค่ะคือถ้าเป็นปกตินายพรานก็คงแบบเออไม่เป็นไรข้าไม่ได้อยากได้เนื้อท่านเอาตังมาก็ได้ซื้อกวางก็พอแล้วเดี๋ยวข้าไปซื้อข้าวกินเองก็ได้อะไรอย่างนี้นะคะแต่นายพรานบอกข้าเป็นพรานป่าข้าไม่สนใจหรอกว่าเนื้อที่ข้ากินเป็นเนื้ออะไรจะเนื้อคนเนื้อสัตว์เนื้อมนุษย์เนื้อยักษ์เนื้อแกะเนื้อวัวเนื้อม้าเนื้อเนื้ออะไรกินได้หมดแหละขอให้มีเนื้อถ้าท่านอยากทำทานด้วยเนื้อตัวเองเชิญตามสบายเฉือนเนื้อมันเลยนะคะ ท้าวอาชบาลก็เลยตกลงค่ะแล้วก็กรวดน้ำประกาศนู่นนี่นั่นปล่อยกวางออกไปประกาศว่าข้าได้ทำบุญแล้วเรียบร้อยนะจ๊ะทุกคนเสร็จแล้วก็หยิบพระขรรค์ขึ้นมาค่ะแล้วก็ตั้งจิตอธิษฐานว่า อ่ะเนื่องจากข้าเป็นคนดีข้าอยากทำทานขอให้ข้าไม่เจ็บปวดแล้วกันนะว่าแล้วก็เฉือนเนื้อตัวเองเฉือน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 
แบบนี้ก็ได้เหรอ
เอาให้นายพรานไปค่ะนายพรานก็ชั่งน้ำหนักเรียบร้อยเอาเนื้อท้าวอาชบาลกลับไปกินฝั่งท้าวอาชบาลก็แน่นอนว่าเฉือนเนื้อหมดตัวก็ตายจากไปนะคะซึ่งการตายของท้าวอาชบาลนี้นะคะก็ยิ่งใหญ่มากถึงขั้นที่พระอิศวรเนี่ยทนไม่ได้ต้องลงมารับศพท้าวอาชบาลด้วยตัวเองเลยทีเดียวนะคะก็เป็นอันปิดฉากชีวิตของท้าวอาชบาลไปตัดภาพกลับมาที่พ่อของพระรามก็คือท้าวทศรถผู้ปกครองเมืองอยู่อย่างมีความสุขแม้ว่าพ่อจะตายไปแล้วอะไรไปแล้วก็ก็ ก็ทำใจพอได้แล้วเพราะรู้อยู่แล้วว่าพ่อแก่นะคะ แล้วพ่อก็ตายด้วยความสมัครใจของตัวเองด้วย ท้าวทศรถปกครองบ้านเมืองมาเรื่อยๆค่ะ จนกระทั่งวันหนึ่งรู้สึกว่าอยากไปเที่ยวป่านะคะ อีกแล้วทุกเรื่องจะต้องมีการเที่ยวป่า แต่เที่ยวป่าคราวนี้ไม่ได้ไปได้เมียมาเพิ่มนะจ๊ะ ท้าวทศรถเนี่ยก็คิดว่าอยากพาเมียเมียไปเที่ยวป่าก็เลยชวนมเหสีทั้งสามค่ะ ไปขึ้นรถไปเที่ยวป่ากันเริงร่า ระหว่างที่เที่ยวป่าอยู่นั้น ตัดภาพไปบนสวรรค์นะคะ มียักษ์อยู่ตนหนึ่งค่ะ ชื่อว่าปทุทันตยักษ์นะคะ ยักษ์ตนเนี้ยเป็นยักษ์ที่ก็มีฤทธิ์มากพอสมควร วันดีคืนดีอาจจะเห็นอินทรชิตเป็นไอดอลก็ได้ อยู่ดีๆก็คิดว่าแบบ เออ น่ารำคาญอะพระอินทร์ลำไย คือแบบพวกบนสวรรค์นี่อยู่กันมีความสุขไปละ ฉันอยากยึดสวรรค์อยากเอาชนะพระอินทร์บ้างอะไรบ้าง ประกาศศักดาความเป็นฉัน น่าจะได้มีไอดอลเป็นอินทรชิตจริงๆนั่นแหละ ว่าแล้วยักษ์ตนนี้นะคะ ก็หยิบอาวงอาวุธขึ้นมาแล้วก็บุกขึ้นไปบนสวรรค์ เพื่อจะไปต่อสู้กับพระอินทร์เหมือนกับที่อินทรชิตเคยทำเลย ต่างกันนิดเดียวค่ะ คืออินทรชิตเนี่ยไปทั้งกองทัพ แต่ว่ายักษ์ตนนี้ไปตนเดียวเลย ไปแบบเดี่ยวๆเลย ไปถึงก็บุกกระจาย เห็นนางฟ้าเห็นเทวดาก็ไล่ฆ่านู่นนี่นั่น แน่นอนค่ะว่าเรื่องนี้ก็ต้องไปถึงหูพระอินทร์ ซึ่งพอพระอินทร์ได้ยินปุ๊บพระอินทร์ก็แบบอะไรยักษ์ตนเดียวจะให้ข้าไปปราบ นี่ข้าพระอินทร์นะไม่ได้ว่าง เกิดข้าลงไปสู้ด้วยแล้วข้าแพ้เนี่ยเดี๋ยวยักษ์มันขึ้นมา ยี่สิบสามสิบ ตัว ไม่ได้ไม่ได้ไม่สมศักดิ์ศรี เอางี้เอางี้คนขับรถคนขับรถ เห็นทศรถเที่ยวป่าอยู่แถวนั้นไหมไปเรียกทศรถขึ้นมาหน่อย ไปเรียกทศรถขึ้นมาบอกว่าข้าเนี่ยเชิญให้มาช่วยปราบยักษ์ แน่นอนว่าเมื่อลงไปเชิญนะคะท้าวทศรถก็จะรับคำเชิญค่ะ แต่ทีเนี้ยมีเมียอยู่ด้วยไง เมียอยู่ตั้งสามคนท้าวทศรถก็บอกว่าอาเมียเมียทั้งหลายเจ้าเนี่ยกลับไปพักที่เมืองก่อน เดี๋ยวข้าไปปราบยักษ์แล้วเดี๋ยวตามกลับเมืองนะ เมียอีกสองคนก็สบายใจเฉิบประมาณว่าโอเคเดี๋ยวฉันกลับไปรอที่เมืองนะ แต่ไกยเกษีค่ะไม่เหมือนคนอื่น ไกยเกษีได้ยินก็แบบเสด็จพี่เจ้าขา น้องอ่ะเกิดมาไม่เคยเห็นสวรรค์เลย เสด็จพี่จะขึ้นสวรรค์หรือเจ้าคะ น้องไปด้วยสิ ตอนเสด็จพี่รบนะ น้องจะอยู่เฉยๆ น้องแค่อยากเห็นสวรรค์มากๆเลย ซึ่งท้าวทศรถนะคะ ก็ตามใจจะไปปราบยักษ์พาเมียไปเที่ยวด้วย ก็เลยพาไกยเกษีขึ้นไปบนสวรรค์ด้วยค่ะ บนสวรรค์นะคะ ยักษ์กำลังอาละวาดใส่เทวดานางฟ้าอยู่ต่างๆนานา ใหญ่โตมาก อาละวาด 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 ปรากฏว่าหันมา เอ๊ะ ไอ้ตรงนั้นน่ะที่นั่งรถอยู่น่ะ ดูท่าทางแล้วไม่ใช่เทวดานางฟ้าเลยนะ ออร่ามันไม่ใช่ คือมนุษย์นะ ออร่ามันก็จะไม่เหมือนเทวดานางฟ้า ก็เลยพุ่งเข้ามาหาเรื่องค่ะ ประมาณว่า แก แกเป็นใคร นี่มาทำอะไรบนสวรรค์ แล้วนี่เมียสวยนั่งอยู่ด้วย เดี๋ยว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 เสร็จฉันแน่นอนทั้งคู่เลยนะคะ ท้าวทศรถก็เลยมีการบอกไปค่ะ บอกว่า นี่รู้ไหมว่าฉันเป็นใคร ฉันเองทศรถ พระอินทร์เนี่ยเรียกฉันมาเพื่อจัดการแกโดยเฉพาะเลย เดี๋ยวได้เห็นดีกันนะคะ ว่าแล้วนะคะ สองฝั่งก็รบกันตะลุมบอลแบบจริงจังมาก มีการยิงศรใส่กันเครื่องประสันนู่นนี่นั่นไปมาไปมา บังเอิญว่าระหว่างที่รบอยู่นั้นนะคะ มีจังหวะหนึ่งค่ะที่ยักษ์ตนเนี้ยเคลี้ยงอาวุธมาโพะแล้วมันไปโดนเพลารถของท้าวทศรถ เพลานี่ก็คือ นึกภาพล้อรถโบราณล้อเกวียนอะนะ แล้วไอ้ที่มันจิ้มอยู่ตรงกลางอะที่ทำให้ล้อสองข้างมันติดกันได้ นั่นแหละค่ะที่เรียกว่าเพลา ปรากฏว่าเพลารถของท้าวทศรถเนี่ยหัก พอหักเสร็จถ้าเป็นปกติพอหักปุ๊บรถมันก็จะต้องแบบเอ๊ะลงไปนึกออกใช่ไหม แล้วคนที่อยู่บนรถก็จะต้องตก ซึ่งจะทำให้ท้าวทศรถเนี่ยเสียจังหวะในการต่อสู้หนักมากในจังหวะที่กำลังสู้สูสี ทีนี้นางไกยเกษีเห็นอย่างนั้นค่ะ ก็รู้สึกว่าไม่ได้ ถ้าฉันปล่อยให้เกิดเหตุการณ์นั้นขึ้น เดี๋ยวท้าวทศรถจะแพ้ ก็เลยรีบอธิษฐาน ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทันได้ไงนะ ภายในไม่กี่วินาทีก็อธิษฐานว่าแบบด้วยความที่ฉันเป็นผู้หญิงที่ซื่อสัตย์ต่อผัวมาก ด้วยคุณความดีของฉันต่างๆนานา ขอให้แขนของฉันแข็งแรงนะคะ ว่าแล้วนางไกยเกษีนะคะ ก็เอาแขนของตัวเองสอดเข้าไปในล้อรถ ชุบ ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าสอดท่าไหน
แบบนี้ก็ได้เหรอ
แต่เป็นว่านางไกยเกษีก็ลงไปเอาแขนใช้แทนเพลารถอยู่อย่างนั้นแหละ รับน้ำหนักกี่ตันก็ไม่รู้ รับน้ำหนักตัวรถ แล้วก็รับน้ำหนักท้าวทศรถซึ่งอยู่บนรถด้วยเนี่ยนะ จนกระทั่งท้าวทศรถรบสำเร็จแล้วก็ฆ่ายักษ์ตนนั้นทิ้งตายไปค่ะ ท้าวทศรถพอรบเสร็จก็แบบเงยหน้าขึ้นมา เมียหาย เมียหายไปไหน ก็ก้มลงมามองนะคะ แล้วก็แบบ อุ้ย ไกยเกษีน้องไปนั่งทำอะไรอยู่ตรงนั้น เอาแขนไปสอดในรถทำไมนะคะ ไกยเกษีก็เลยเล่าให้ฟังบอก โอ้ยเนี่ย เพลารถมันหักน้องก็เลยเอาแขนสอดแทนนู่นนี่นั่น กลัวว่าพระองค์จะรบแพ้ พอได้ยินแบบนั้นนะคะ ท้าวทศรถปลื้มมาก ท้าวทศรถแบบ น้องนี่ช่างเป็นเมียที่รักพี่อย่างยิ่งยวด เอางี้น้องอยากได้อะไรนะ ขอได้เลยหนึ่งข้อ เดี๋ยวพี่จัดให้ ซึ่งบังเอิญว่าในวันนั้น นางไกยเกษียังไม่ได้ขอนะคะ ซึ่งพรข้อนี้ที่นางไกยเกษีได้แล้วยังไม่ได้ใช้ไปเนี่ย จะกลายเป็นปมสำคัญของเรื่องในอนาคตค่ะ แต่ว่าวันนี้วิวคิดว่าคลิปยาวพอสมควรแล้ว เราเก็บไว้เมาส์ใหม่ในวันพุธหน้าดีกว่านะคะ ส่วนใครที่อยากฟังการวิเคราะห์สนุกๆ อย่าลืมดูให้จบวิดีโอนะจ๊ะ แต่ว่าถ้าใครชื่นชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้วิว แล้วก็กดแชร์เพื่อชวนเพื่อนๆมาดูด้วยกันค่ะ จะทำให้วิวมีกำลังใจสูงมากในการอัพคลิปนะคะ แล้วพบกันใหม่โอกาสหน้าค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ จริงๆ น่าสงสัยนะว่านางไกยเกษีเนี่ย เอาแขนสอดลงไปแทนเพลารถได้ยังไง คือนึกสภาพดิ ผู้หญิงนั่งอยู่บนรถอ่ะรถม้าเปิดประทุน นั่งอยู่ข้างบน แล้วอยู่ดีๆล้อหัก แล้วจะลงไปสอดได้ยังไงอ่ะ คือ คือลงไปนั่งพับเพียบอยู่ข้างรถหรอ แล้วก็เอามือสอด ซึ่งรถก็จะไปไหนไม่ได้ ต้องอยู่เฉยๆ หรือว่านั่งอยู่บนรถ แล้วก็เอี้ยวตัวลงไป แล้วเอาแขนแบบวิ่งลงไปสอดข้างล่าง อันนี้ก็จะแขนยาวเกินไปนิดนึง น่าจะเป็นแม่นาคพระโขนง และองศาน่าจะแปลกมาก น่าจะแบบ มันไม่ได้อะ ไม่ได้จริงนะ ลองจินตนาการกันมานะคะว่าคิดว่านางไกยเกษีสอดแขนเข้าไปแทนเพลารถด้วยท่าไหน แล้วลองคอมเมนต์มาคุยกันด้านล่างเลยค่ะ น่าจะเป็นภาพในหัวที่แบบตลกพอควรเลยทีเดียวนะนะ อ่ะ วันนี้พอแค่นี้ดีกว่าค่ะ แล้วพบกันใหม่โอกาสหน้านะ บ๊ายบาย